สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันนี้วันที่2ธันวาคม2568อยู่กับผมถาสถาพรเกื้อสกุล กับอัปเดตสถานการณ์โลกนะครับ ค่ำคืนนี้เรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนั้นชื่อเรื่องว่า เซอร์เบีย-บัลแกเรียถูกทรัมป์บีบให้ยึดทรัพย์รัสเซีย เขย่าอำนาจปูติน เกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชมครับกับสถานการณ์ ความขัดแย้ง ระหว่างรัสเซียกับยูเครน กำลังเป็นเกม ทางอำนาจ ระหว่างสหรัฐ ยุโรป รวมถึงรัสเซียนะครับ ในขณะที่สหรัฐนั้น หน้าฉาก ก็พยายามที่จะเจรจา เพื่อทำให้สงครามในครั้งนี้ยุติลงเพราะตัวเองนั้นคาดหวังถึงผลประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตร่วมกับรัสเซีย ในขณะอีกทางหนึ่งนั้น ก็พยายามที่จะบีบ ให้รัสเซียนั้นต้องจำยอม ในการยุติสงครามเช่นเดียวกันครับ ดังนั้น มันจึงมีเรื่องราวที่น่าสนใจ กับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น โดยเฉพาะเนี่ยครับ บทวิเคราะห์ของ The Telegraph สื่อจากอังกฤษนั้นรายงานกันเอาไว้ น่าสนใจทีเดียวนะครับ เขาจั่วหัวแบบนี้ครับก็บอกว่าสหรัฐภายใต้ทรัมป์เดินเกมคว่ำบาตรน้ำมันรัสเซีย เซอร์เบีย-บัลแกเรีย ยึดสินทรัพย์เขย่าอำนาจปูตินในยุโรปตะวันออก รายละเอียดทั้งหมดเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟัง แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องTHaUpdateกันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตาม รับชมรับฟังกันนะครับ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้น The Telegraph รายงานนะครับว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกำลังสูญเสียอำนาจ การคว่ำบาตรของสหรัฐ ผลักรัสเซียออกจากยุโรปตะวันออก แม้ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะยื่นข้อเสนอต่อประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเพื่อยุติสงคราม แต่มาตรการการคว่ำบาตรล่าสุดของเขา สร้างการโจมตีทางเศรษฐกิจที่รุนแรง ต่อผู้นำรัสเซียซึ่งส่งผลกระทบอาจอยู่ยาวนานกว่าการหยุดยิงใดๆการคว่ำบาตรต่อบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ของรัสเซียอย่างรอสเนฟและลุกออยล์ ที่ สหรัฐนั้นเป็นตัวตั้งตัวตีในครั้งนี้ ได้ดึงดูดเงินหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐออกจากกลไกสงครามของรัสเซีย ซึ่งกำลังสร้างช่องโหว่ครั้งใหม่ให้กับสถานะทางการเงินของรัสเซีย และก็ทำให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นต้องเร่งหาวิธีป้องกันวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามครับการคว่ำบาตรไม่ได้ส่งผลกระทบจากรุนแรงแค่ในประเทศเท่านั้น การกวาดล้างของโดนัลด์ทรัมป์ดูเหมือนจะผลักดันให้รัสเซียนั้นต้องถอยออกจากพื้นที่อิทธิพลในยุโรปตะวันออกของตัวเองที่ถือเป็นความพ่ายแพ้อย่างรุนแรงต่อวิสัยทัศน์ของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินในการฟื้นฟูอำนาจจักรวรรดิของรัสเซีย ประเทศเซอร์เบียและก็บัลแกเรียซึ่งเป็นสองประเทศในอดีตกลุ่มโซเวียตที่มีความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้งกับรัสเซีย ขณะนี้ถูกบีบให้ต้องจำกัด บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ของรัสเซียออกไปจากแกนกลางของเศรษฐกิจตนเอง สิ่งที่เรากำลังมองเห็นก็คือการวาดขอบเขตอิทธิพลใหม่ นี่คือสิ่งที่อีกอร์โนวาโควิชนักวิเคราะห์จากศูนย์กิจกรรมระหว่างประเทศและความมั่นคง กล่าวถึงอิทธิพลทางธุรกิจของรัสเซียในประเทศเหล่านี้และผลประโยชน์ทางการเมืองที่มาพร้อมกันได้สิ้นสุดลงแล้ว บัลแกเรียนั้นเนี่ยครับ จะทำการยึดบริษัทลุกออยเพื่อแยกตัว วิกฤตการณ์นั้นเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมา เมื่อสกอตต์เบสเซนต์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐประกาศว่าสหรัฐอเมริกานั้นจะเข้าร่วมกับสหภาพยุโรปและก็อังกฤษ ในการบังคับใช้มาตรการการคว่ำบาตรต่อรอสเนฟและก็ลุกออย ด้วยกล่าวโทษเนี่ยนะครับบอก การที่ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นปฏิเสธในการที่จะยุติสงคราม กับทางด้านยูเครนนั่นแหละ ขณะที่ในบัลแกเรีย บริษัทลุกออยซึ่งเป็นเจ้าของโรงกลั่นที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ และสถานีบริการน้ำมันกว่า 200 แห่ง ซึ่งหมายความว่าการคว่ำบาตรนั้นจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั้งหมดหากว่ารัสเซียนั้นยังคงควบคุม ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบดังกล่าว รัฐบาลของบัลแกเรียจึงได้เข้าควบคุมบริษัท เหล่านี้เนี่ยครับแล้วก็มีการแต่งตั้งรูเมนสเปซอฟอดีตหัวหน้าสำนักงานสรรพากรแล้วก็แชมป์เพาะกายให้เป็นผู้บริหารพิเศษของ ลุกออยในบัลแกเรีย ลุกออยนั้นถือเป็น ทรัพย์สินชิ้นเอก ของอิทธิพลรัสเซียในบัลแกเรีย ลูสลันสเตฟานอฟ หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์จากศูนย์เพื่อการศึกษาระบอบประชาธิปไตยบอกว่า แม้ว่าจะมีความสงบสุขในยูเครน แต่นโยบายระยะยาวของรัสเซียก็คือการต่อต้านยุโรป ดังนั้นเราจึงไม่สามารถทำธุรกิจกับพวกเขาต่อไปได้การแยกตัวคือหัวใจสำคัญของเกมนี้ แม้ว่าบัลแกเรีย จะเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปและก็นาโต้ก็ตามเนี่ยนะครับแต่ว่าการเคลื่อนไหวนี้ถือเป็นมาตรการที่รุนแรง ประเทศที่ครั้งหนึ่งเคยใกล้ชิดกับรัสเซียถึงขั้นขอรวมเข้ากับสหภาพโซเวียต กลับมีความแตกแยกทางการเมืองระหว่างฝ่ายที่สนับสนุนและก็ต่อต้านรัสเซีย รูเมนราเดฟเป็นประธานาธิบดีที่สนับสนุนรัสเซีย พยายามที่จะขัดขวางการยึดทรัพย์ ของลุกออย แต่ว่ารัฐสภาลงมติคว่ำบาตรการยับยั้งของเขาซึ่งบ่งชี้ว่าภูมิทัศน์ทางการเมืองอาจจะกำลังเปลี่ยนแปลงไป สำหรับในบัลแกเรีย ส่วนที่เซอร์เบียครับ เซอร์เบียเองนั้นก็จำเป็นที่จะต้องเลือกข้าง ในประเทศเซอร์เบีย ซึ่งทำสงครามกับนาโต้ในช่วงทศวรรษ 1990 นักการเมืองพยายามมานานที่จะประคับประคองจุดยืนทางการเมืองระหว่างรัสเซีย และก็สหภาพยุโรป อย่างไรก็ตามขณะนี้เนี่ยครับ เซอร์เบียอาจจะต้องเลือกข้าง การเลือกที่จะเป็นกลางเป็นไปได้เมื่อระเบียบโลกมีเสถียรภาพเท่านั้น นี่คือสิ่งที่นักวิเคราะห์อย่างโนวาโควิชนั้นได้ให้ข้อมูล แต่ว่าตอนนี้ระเบียบโลกนั้นกำลังถูกปรับเปลี่ยน สิ่งต่างๆนั้นก็กำลังเปลี่ยนไป ประธานาธิบดีอเล็กซานดรา วูซิชเตรียมเข้าควบคุมโรงกลั่นน้ำมันอย่าง นาฟนาอินดัสเทรียลของเซอร์เบีย ซึ่งเป็นของก๊าซพรอมเนฟและก็ก๊าซพรอมที่ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซีย ปัจจุบันโรงกลั่นนั้นอยู่ในโหมดของหยุดการทำงาน เนื่องจากไม่มีใครสามารถขายน้ำมันให้กับทางด้าน ในส่วนของ นาฟทาอินดัสเทรียลเซอร์เบียได้ ซึ่งก็ถูกคว่ำบาตรไป อเล็กซานดรา วูซิชหวังว่ากระทรวงการคลังสหรัฐจะผ่อนผันการคว่ำบาตรให้เขา เพื่ออนุญาตให้โรงกลั่นสามารถกลับมาดำเนินการได้อีกครั้ง ในขณะที่กำลังมองหาผู้ซื้อที่ไม่ใช่ชาวรัสเซีย อเล็กซานดรา วูซิชยังคงพยายามหลีกเลี่ยงการสร้างศัตรู โดยบอกกับนักข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า หากบริษัทนาฟนาอินดัสเทรียลเซอร์เบียถูกโอนเป็นของรัฐ เราก็จะสามารถเสนอราคาที่สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ให้กับเพื่อนชาวรัสเซียของเรา แต่เบื้องหลังท่าทีที่นุ่มนวลความจริงก็คือรัสเซียได้สูญเสียอำนาจต่อรองที่สำคัญไปแล้ว โนวาโควิชบอกว่าไม่มีทางใดก็ทางหนึ่งดูเหมือนว่ารัสเซียนั้น และก็ก๊าซพรอมจะต้องออกไป ผลที่ตามมาตามลำดับนั่นก็คือว่าเซอร์เบียคือการผลักดันไปทางตะวันตกอย่างไม่ต้องสงสัย ก็คือไม่ได้อยู่กับรัสเซียอีกต่อไปสำหรับรัสเซียนี่ก็จะเป็นความเจ็บปวด หลังจากหลักการในความคิดของปูตินก็คือว่ารัสเซียมีขอบเขตผลประโยชน์ทางประวัติศาสตร์ที่ชอบธรรมซึ่งขยายไปถึงยุโรปตะวันออกและยุโรปกลางในปีที่แล้ว ทางด้านอดีตประธานาธิบดีและโฆษกของปูติน อย่างดมิตรี เมสเวเดฟก็บอกว่ายังมีรัฐที่มีอำนาจมากเท่าใด แนวรบเชิงกลยุทธ์ก็ยิ่งขยายออกไปไกลกว่าพรมแดนของรัฐเท่านั้น นี่คือเหตุผลซึ่งเป็นเขตผลประโยชน์แห่งชาติของรัสเซีย เอมิเลีย ซานกิน่านักรัฐศาสตร์ชาวบัลแกเรีย แล้วก็เป็นคณบดีจากมหาวิทยาลัยเทมเปิลโรม ก็บอกว่าการสูญเสียอำนาจเหนือพลังงานยุโรปตะวันออกผลักดันให้รัสเซียจนมุม เธอบอกว่าไม่ได้หมายความว่าอิทธิพลของพวกเขาจะหายไป แต่ก็จะถูกจำกัดอย่างแน่นอน และอาจจะเจาะลึกลงไปในเครือข่ายที่คลุมเครือของพวกเขา ในขณะเดียวกันนั้น หากว่าการคว่ำบาตรรอสเนฟแล้วก็ลุกออยได้สร้างปัญหาให้กับทางด้านปูตินในยุโรป ก็อาจจะกำลังกระตุ้นให้เกิดความขัดแย้งที่รุนแรงยิ่งขึ้นในประเทศรัสเซีย เนื่องจากว่ากลไกสงครามของเขาสูญเสียเงินหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ตัวเลขจากเคฟเลอร์แสดงให้เห็นว่าปริมาณการส่งออกน้ำมันของรัสเซียไปยังจีน ซึ่งเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุดของรัสเซียได้ลดลง 500,000 บาร์เรลต่อวัน เหลือ 800,000 บาร์เรลต่อวัน นับตั้งแต่เดือนตุลาคม ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดที่บันทึกไว้นับตั้งแต่สงครามเริ่มต้นขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 ส่วนการส่งออกไปอินเดียและก็ตุรกีก็ลดลงเช่นเดียวกัน โดยรวมแล้วปริมาณการส่งออกของลูกออยได้หายไปเกือบทั้งหมดในเดือนกันยายน บริษัทน้ำมันแห่งนี้ขายน้ำมันได้ราว 569,000 บาร์เรลต่อวัน แต่ในเดือนพฤศจิกายนตัวเลขดังกล่าวลดลงถึง 89% เหลือเพียงแค่ 64,000 บาร์เรลต่อวัน การส่งออกน้ำมันทางทะเลของรอสเนฟก็ลดลง 28% ในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา กฎใหม่นั้นกำลังส่งผลกระทบทั้งปริมาณน้ำมันที่รัสเซียสามารถขายได้ และราคาที่สามารถขายได้ ส่วนลดราคาน้ำมันรัสเซียที่ขายให้กับอินเดียได้ขยายตัวจาก2ดอลลาร์สหรัฐเทียบกับน้ำมันดิบเบรนท์เป็น6ดอลลาร์สหรัฐ ก่อนการคว่ำบาตรของสหรัฐน้ำมันรัสเซียถูกขายให้จีนในราคาที่สูงกว่าเบรนท์อยู่2ดอลลาร์สหรัฐเนื่องจากว่าคุณภาพและความสะดวกในการขนส่งจากท่าเรือ โคมิโนทางตะวันออกแต่ตอนนี้กลับขายในราคาที่ลดลง4ดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าความเสียหายมีมหาศาลโดยรวมแล้วเบนจามิน ฮิวเกนสต็อกจากสถาบัน Kiev School of Economics Institute ประเมินว่าการคว่ำบาตรใหม่ของสหรัฐกำลังทำให้ปูตินสูญเสียรายได้จากน้ำมันระหว่าง 2,500 ล้านถึง 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนซึ่งเทียบเท่ากับปริมาณ1ใน 3ของรายได้จากการส่งออกของรัสเซียต่อเดือนซึ่งรวมอยู่ที่ 15,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐในเดือนกันยายน อย่างไรก็ตามครับ นักวิเคราะห์ไม่ได้คิดว่าผลกระทบจะยังคงอยู่ยาวนานเนื่องจากว่ารัสเซียนั้นกำลังพยายามเปลี่ยนกลยุทธ์ซึ่งเป็นผลมาจากข้อเท็จจริงที่ว่าการซื้อน้ำมันรัสเซียยังคงถูกกฎหมายหมายความว่าผู้ซื้อจะเผชิญกับการลงโทษก็ต่อเมื่อพวกเขาซื้อจากบริษัทที่ถูกคว่ำบาตรเท่านั้นดังนั้นรัสเซียจึงใช้บริษัทอื่นเพื่อขายน้ำมันต่อไป สิ่งที่รัสเซียกำลังพยายามทำคือการขายบาร์เรลของตนโดยการนำตราสินค้าของรอสเนฟและลูกออยออกไปให้ได้มากที่สุด โอมาอูน ฟาลักซาฮีหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์น้ำมันของเคปเลอร์บอกว่าตัวเลขจากเคปเลอร์แสดงให้เห็นว่าปริมาณน้ำมันรัสเซียที่ขายโดยหน่วยงานที่ไม่ระบุตัวตนเพิ่มขึ้นมากกว่า 3 เท่าระหว่างเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ระดับสูงสุดในประวัติการณ์ที่มากกว่า 1 ล้านบาร์เรลต่อวันซึ่งหมายความว่าผู้ขายที่ไม่ระบุตัวตนกำลังจะแซงหน้ารอสเนฟในฐานะผู้ขายน้ำมันรัสเซียรายใหญ่ในที่สุด การวิเคราะห์กิจกรรมของเรือบรรทุกน้ำมันล่าสุดของเคปเลอร์แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดนะครับในการซื้อขายน้ำมันดิบของรัสเซียซึ่งได้เริ่มการเปลี่ยนเส้นทางการเดินทางระหว่างจีนและก็อินเดียมากขึ้นนะครับรวมถึงการถ่ายโอนสินค้าจากเรือสู่เรือในสถานที่ที่ผิดปกติเช่นนอกชายฝั่งมุมไบซึ่งไม่ใช่เขตถ่ายโอนปกติ นอกจากผู้ขายที่ไม่ระบุตัวตนแล้ว บริษัทรัสเซียขนาดเล็กอื่นๆก็ได้พังงาดขึ้นมาเป็นผู้ขายน้ำมันรายใหญ่ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ข้อมูลจากเคปเลอร์แสดงให้เห็นว่าบริษัทต่างๆเช่น Tasneft Russ Export Mos Export แล้วก็ LG Hub Marine DMCC ก็กลายเป็นผู้ขายน้ำมันรัสเซียรายใหม่ที่กำลังเติบโตในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ซึ่งนี่ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่คล้ายคลึงกับอิหร่านนะครับซึ่งถูกมาตรการการคว่ำบาตรมานาน จากแบบ อย่างที่เกิดขึ้นนี้รัสเซียอาจใช้เวลาเพียง2หรือว่า3เดือนในการปรับเปลี่ยนการขายน้ำมันทั้งหมดผ่านบริษัทอื่นและทำให้ปริมาณการส่งออกน้ำมันกลับสู่ระดับปกติ แต่แม้ว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินจะสามารถกู้คืนยอดขายได้แต่เขาไม่น่าจะสามารถกู้คืนส่วนต่างราคาได้ คำถามก็คือว่าความพ่ายแพ้ทางเศรษฐกิจครั้งนี้จะเพียงพอหรือไม่ที่จะทำให้ปูตินนั้นยอมรับข้อตกลงสันติภาพซึ่งส่วนใหญ่อาจจะไม่เป็นไปตามความต้องการของเขา ซึ่งชาวรัสเซียก็จะไม่ยอมแพ้โดยไม่มีการต่อสู้นี่คือสิ่งที่สเตฟานอฟเตือนแต่มาตรการการคว่ำบาตรเหล่านี้ล่าช้าเกินไปแล้วหากเราจริงจังกับการนำรัสเซียเข้าสู่โต๊ะเจรจา ในขณะเดียวกันนั้นสำนักข่าวบลูมเบิร์กก็รายงานนะครับว่า รัสเซียเองนั้นก็กำลังเตรียมเปิดขายพันธบัตรอธิปไตยที่กำหนดเป็นสกุลเงินหยวนครั้งแรกซึ่งเป็นกลไกที่จะช่วยให้ประเทศระดมเงินสดที่จำเป็นอย่างยิ่งในขณะเดียวกันนั้นก็สนับสนุนความพยายามของจีนในการเพิ่มการใช้สกุลเงินของตนในตลาดระหว่างประเทศ กระทรวงการคลังของรัสเซียจะเริ่มเปิดรับคำสั่งซื้อตั้งแต่วันนี้ครับก็คือ2ธันวาคมสำหรับตราสารหนี้ที่ซื้อขายในประเทศซึ่งแบ่งออกเป็น2ส่วน สำนักข่าวอินเตอร์เฟกรายงานนะครับว่าผู้กู้คาดว่าจะทำตลาดหนี้ใหม่ด้วยอัตราดอกเบี้ยหน้าตั๋วเป้าหมายที่ 6.25% ถึง 6.5% สำหรับชุดขายอายุ 3.2 ปีและอัตราดอกเบี้ยหน้าตั๋วจะถูกจำกัดไว้ที่ 7.5% สำหรับชุดอายุ 7 ปีครึ่งนะครับ เนื่องจากว่ารัสเซียนั้นเผชิญภาวะขาดทุนและถูกปฏิเสธการเข้าถึงเงินทุนสกุลดอลลาร์และก็ยูโร การระดมทุนด้วยหนี้สกุลเงินหยวนจึงกำลังเป็นแรงจูงใจที่สำคัญเพราะการเกินดุลการค้ากับจีนที่พุ่งสูงขึ้นทำให้ผู้ส่งออกท้องถิ่นมีสกุลเงินหยวนล้นตลาด การขายพันธบัตรในครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการแสวงหาสกุลเงินโลกที่สอดคล้องกับอิทธิพลทางเศรษฐกิจและการเมืองของจีนอีกด้วย ทางด้านเฮเลนาฟางนะครับซึ่งคนนี้เป็นนักวิเคราะห์จาก China เซี่ยงจิน International Credit Rating ก็บอกว่าการเคลื่อนไหวนี้ถือเป็นการแสดงให้เห็นถึงการประยุกต์ใช้การทำให้สกุลเงินหยวนเป็นสากลในระดับท้องถิ่นและเป็นตัวบ่งชี้ว่ามันมีความสำคัญถึงภูมิทัศน์ทางการเงินโลกที่กำลังพัฒนา จากมุมมองระยะยาวการออกพันธบัตรอธิปไตยสกุลเงินหยวนของรัสเซียขับเคลื่อนผ่านการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างในแนวโน้มการลดการพึ่งพาสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ แนวคิดของรัสเซียในการขายพันธบัตรที่เป็นสกุลเงินหยวนมีมาตั้งแต่ปี 2015 ซึ่งเป็นปีหลังการผนวกไครเมียที่กระตุ้นให้เกิดการคว่ำบาตรที่ตัดบริษัทท้องถิ่นบางแห่งออกจากตลาดโลก สงครามในยูเครนตั้งแต่ปี 2022 ได้ทำให้รัสเซียถูกโดดเดี่ยวในระดับระหว่างประเทศมากยิ่งขึ้นโดยมีเพียงจีนเท่านั้นที่เป็นเส้นชีวิตทางเศรษฐกิจและการเงินที่สำคัญให้กับรัสเซีย ข้อมูลที่รวบรวมโดยสำนักข่าวบลูมเบิร์กก็แสดงให้เห็นนะครับว่าการออกพันธบัตรเงินหยวนของรัสเซียในครั้งนี้จะเพิ่มยอดรวมของรัฐบาลต่างประเทศที่ระดมทุนด้วยสกุลเงินหยวนในปีนี้ 1.3 หมื่นล้านหยวน ซึ่งเป็นสถิติใหม่ โดยมีผู้กู้ผู้อื่นรวมถึงฮังการี อินโดนีเซีย และซาจา ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ด้วย ความต้องการกู้ยืมเงินให้ในสกุลเงินจีนจากผู้ออกตราสารหนี้เพิ่มขึ้นนี้เกิดขึ้นพร้อมกับการขยายตัวของการออกพันธบัตรเนี่ยนะครับเรียกกันว่า dim sum bond และก็การใช้การจัดการเงินทุนหนี้สกุลเงินหยวนของนิติบุคคลต่างชาติภายในจีนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา พันธบัตรติ่มซำ ตราสารหนี้ที่กำหนดเป็นสกุลเงินหยวนนอกประเทศมียอดรวม 855,000 ล้านหยวนในปีนี้สูงกว่าสถิติทั้งปี 2024 แล้ว ในขณะที่นอกจากนั้นยังมีพันธบัตรแพนด้าเป็นหนี้สกุลเงินหยวนที่ขายโดยผู้กู้ต่างชาติ ในตลาดในประเทศจีน ก็เคยแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ 195,000 ล้านหยวนในปี 2024 ก่อนจะลดลงเล็กน้อยในปีนี้ ขณะเดียวกันนั้นการกู้ยืมเงินหยวนของนิติบุคคลต่างชาติก็ยังแข็งแกร่ง โดยผู้ผลิตน้ำมันของรัฐอย่างคาซัคสถาน วางแผนจะออกพันธบัตรติ่มซำครั้งแรก และก็เคนยากำลังพิจารณาข้อตกลงในการแปลงหนี้สกุลดอลลาร์เป็นเงินกู้สกุลเงินของเงินหยวนเช่นเดียวกัน ในขณะที่สโลวีเนีย และก็ปากีสถานก็ประกาศความตั้งใจที่จะกู้ยืมเงินในสกุลเงินหยวนเช่นกัน สำหรับรัสเซียสกุลเงินหยวนมีสถานะที่โดดเด่นอยู่แล้วในพอร์ตการลงทุนของกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติ โดยคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 57% ของสินทรัพย์สภาพคล่องณวันที่ 1 พฤศจิกายน เพิ่มขึ้นมาจาก 31% เมื่อวันที่ 1 มกราคม ปี 2022 ถึงแม้จะมีความเคลื่อนไหวเชิงบวกแต่ว่านักสังเกตการณ์บางรายยังคงตั้งข้อสังเกต หรือว่าข้อสงสัยเกี่ยวกับความสำคัญของการขายพันธบัตรเงินหยวนของรัสเซียต่อความทะเยอทะยานของสกุลเงินจีนโดยชี้ให้เห็นถึงความท้าทายที่มาจาก ต้นทุนการป้องกันความเสี่ยงและก็ความลึกของแหล่งสภาพคล่องสกุลเงินหยวนและประเทศต่างๆในขณะที่ติงซวงหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของจีนและเอเชียเหนือนั้นเนี่ยครับ บอกว่าการออกตราสารหนี้นี้มีความสมเหตุสมผลทางเศรษฐกิจสำหรับรัสเซียและเป็นไปได้มากที่รัสเซียนั้นยังคงที่จะระดมทุนด้วยหนี้สกุลเงินหยวนต่อไปและประเทศอื่นๆอาจจะทำตามหากว่าการออกตราสารดังกล่าวมีเหตุผลทางเศรษฐกิจสำหรับพวกเขา ซึ่งนั่นก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับในการปรับเปลี่ยนแนวทางต่างๆของทางด้านรัสเซียเพื่อที่จะค้ำยันเศรษฐกิจของตัวเองให้เดินหน้าต่อไปได้ ในขณะที่ทางด้านมาโก รูบิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐก็ได้กล่าวถึงการพบปะหารือกับคณะเจรจาจากกรุงเคียฟนะครับที่ฟลอริดา ก็บอกว่ารัสเซียนั้นจำเป็นต้องเป็นส่วนหนึ่งของสมการในการบรรลุข้อตกลงสันติภาพสำหรับยูเครน คณะผู้แทนยูเครนซึ่งนำโดยรุเตม อุเมรอฟเจ้าหน้าที่ความมั่นคงระดับสูงได้หารือเกี่ยวกับแผน ในการนำสันติภาพเนี่ยนะครับ ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ กลับมาใช้งานแล้วก็เป็นการประชุมเนี่ยนะครับเพื่อที่จะหาทางออกที่ดี มาโก รูบิโอนั้นบอกแบบนี้ครับบอกว่ามีปัจจัยหลายอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวและเห็นได้ชัดว่า มีอีกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่จะต้องมีส่วนร่วมในสมการนี้และสิ่งที่ดำเนินต่อไปนี้เขาเชื่อว่าเมื่อสตีฟ วิตคอฟเดินทางไปยังกรุงมอสโก ก็จะสามารถที่จะทำความเข้าใจสิ่งต่างๆได้มากยิ่งขึ้น ในขณะที่รุเตม อุเมรอฟกล่าวถึงการเจรจาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากลำบากแต่ก็มีประสิทธิผลพร้อมบอกด้วยว่าความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมบนเส้นทางการสู่สันติภาพที่ยุติธรรมแม้ว่านักวิจารณ์ในยูเครนและตะวันตกนั้นจะประณามแผนการของทรัมป์แต่ว่า เขาเองนั้นเนี่ยครับก็มองว่านี่มันคือสิ่งที่จะต้องนำมาปรับแต่งอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งในระหว่างการประชุม อย่างไรก็ตามยูเครนได้ปฏิเสธข้อเรียกร้องสำคัญบางประการของรัสเซียไปแล้วนะครับรวมถึงการถอนทหารออกจากดอนบาสและการยอมรับอย่างเป็นทางการต่อพรมแดนใหม่ของตน ในขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียกล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าการหยุดยิงนั้นเป็นไปไม่ได้ตราบใดที่ยูเครนยังคงยึดครองดินแดนส่วนต่างๆของรัสเซียอยู่นะครับนั่นเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับสำหรับเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นนำให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdate ในทุกๆวันนั้นท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ความขัดแย้งเรื่องราวทางการเมืองเรื่องราวของทางด้านเศรษฐกิจนะครับรวมถึงสาระความรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆนำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในทุกๆวัน นอกจากนั้นท่านเข้ามาแล้วท่านยังสามารถที่จะร่วมสมัครสมาชิกรายเดือนของช่องTHaUpdateได้นะครับมี3แพ็กเกจให้เลือกเริ่มต้นด้วยแพ็กเกจละ100บาทนะครับหรือว่าท่านจะเลือกแบบ300บาทหรือว่าแบบ600บาทก็ทำได้เช่นเดียวกันหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะร่วมสนับสนุนได้ หรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชีก็ 169 342 5111 นะครับ 169 342 5111 หรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนด้วยการสั่งซื้อ เครื่องดื่มเวล่าริงนะครับน้ำว่านหางจระเข้ผสมเนื้อว่านเน้นๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นแบรนด์ของผมเองแบรนด์เวล่าริงนะครับไม่ใช้สารกันบูดไม่ใช้สารกันเสียมีเครื่องหมายอย.รับรองถูกต้องนะครับคุณผู้ชมครับหาซื้อที่ไหนไม่ได้ครับผมไม่ได้ขายปลีกผมขายผ่านออนไลน์เท่านั้นท่านสามารถที่จะสั่งซื้อได้ผ่าน LINE แอดเวล่าริงนะครับตัวแอดตัว V ตัว E ตัว R ตัว A ตัว D ตัว R ตัว I ตัว N ตัว K นะครับ LINE แอดเวล่าริงแล้วก็สอบถามรายละเอียดกันมาได้ ผมจะส่งให้กับท่านถึงบ้านนะครับไม่คิดค่าจัดส่งแต่อย่างใดแต่ถ้าเกิดเสียหายชำรุดต่างๆนั้นเนี่ยครับผมก็เคลมให้ด้วยนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันค่ำคืนนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่องTHaUpdateก็ขอให้ทุกคนขอให้ทุกท่านนั้นนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ